สวัสดีครับมาพบกับ Funky Toy นะครับผมก่อนอื่น จะบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็น อี พี แรกนะครับที่ผมทำนะครับผมก็ ผิดพลาดประการใดหรือว่า ผิดตรงไหนอะไรยังไงก็ขอโทษไว้ ด้วยนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ Fool's Paradise Super Fiction ทู นะครับผมก็คือเคยมี Super Fiction หนึ่ง ไปแล้วนะครับที่ เป็นตัวอ่ามาริโอกับเจ้าหญิงเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับเป็นมาริโอกับเจ้าหญิงแล้วก็เป็นฉากที่เต้นกันอยู่เป็นฉากที่เต้นแบบชิคๆเท่ๆนะครับผมชอบมากเลยฉากนี้นะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่า Super Fiction ทู มันมีความพิเศษยังไงนะครับคือชอบมากชอบชอบมากเพราะว่ามัน มันมีหลายหลายอย่างหลายอย่างมากๆในในตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงอ่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนว่ามันเป็น figure จากหนังเรื่อง Pulp Fiction นะครับเป็นหนังของเควนติน ทาราติโนเป็นผู้กำกับ สุดแนวนะครับผมคือหนังเขาสนุกมากก็ลองไปดูนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะมีตัวละครสองตัวนะครับก็จะมีจอห์นทราโวลต้าที่รับบทเป็นวินเซนต์นะครับแล้วก็ซามูเอลรับบทเป็นจูนะครับผมก็จะมีอยู่สองตัวในกล่องนี้นะครับแล้วก็ วง Daft Punk ก็จะเป็นคู่หูดูโอเขาก็จะมีอยู่สองตัว ก็สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับก็จะมี option เล็กๆก็จะเป็นปืนสองอันกับกล้วยสองอันนะครับมี Daft Punk แล้วหัวเขานะครับที่เป็น จอห์นทราโวลต้ากับซามูเอลนะครับ เขาก็จะเป็นตัวจอห์นทราโวลต้าเนี่ยก็จะเป็นหัวมาริโอ นะครับส่วนซามูเอลเนี่ยก็จะเป็นสเมิร์ฟแล้วหัวหยิกๆหยองๆนะครับก็ดูแล้ว ฮาดีนะฮะเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูนะครับผม ก่อนแกะกล่องนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนเลยว่ามี อะไรบนกล่องบ้างนี่ Fool's Paradise Vinyl Collection นะครับ Super Fiction ทู นะครับผมนี่นะครับกล่องเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูครับ นี่ครับ ข้างใน นี่นะครับหน้ากล่อง กล่องอย่างเบิ่มเลยฮะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันนะครับนี่ดูมุมกล่อง นี่นะครับ นี่ตัวหน้ากล่อง หน้ากล่อง มี มีรูปนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีเขียน อ่ะข้างหลังข้างหลังจะมีเขียนแล้วก็ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์สะท้อนแสง นี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาเปิดข้างในดูกันครับ อ๋อ นี่นะครับ โอ้อลังการนะฮะอย่างเบิ่มเลยอ่าลองมาดูข้างในนะครับผมเอา ชิ้นแรก ดูชิ้นแรกนะครับ ก็เป็นหัวดาฟพัง ตัวนี้นะครับ หัวทอง สวยงามนะครับผม หัวทอง ข้างใต้นะครับ ข้างหน้า ต่อไปชิ้นที่สองนะครับ ดาฟพังนะครับหัวสีเงินนะครับ เงาแวบสวยงาม นะครับ ต่อไปชิ้นที่สามครับ เป็นตัวนะครับ นี้ไม่ทราบเหมือนไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่า ตัวไหน นะครับ ต่อไปนะครับ ชิ้นที่สี่ เป็นส่วนตัวเหมือนกันครับ ต่อไปนะครับ ชิ้นที่ห้า เป็นอ่าหัวของจอห์นทาโวต้านะครับวินเซนต์แต่ว่าอันนี้เขาเอามาทำเป็นตัวมาริโอนะครับ งานดีมากนะฮะ ต่อไปนะครับ ชิ้นที่หก ชิ้นสุดท้ายนี่ครับ ซามูเอลนะครับ เป็นจูนะครับ แต่หัวเป็นสเมิร์ฟดูผมหยิกหย่อยนะฮะ งานดีมากนะครับ ดู ต่อไปเป็นอุปกรณ์นะครับ ผมก็จะมี ปืน นี่ของจูนะครับ สีฟ้า นี่ของวินเซนต์นะครับ นี่ ต่อไปก็กล้วย นะครับ โอ้กล้วยงานดีมากนะ <laughs> กล้วยนะครับ สองอัน ไปเป็นมืออีกข้างนะครับ มืออีกข้างก็จะเป็น จะมีนี่ นะครับ เอาต่อไปมาลองประกอบดูนะครับผม เอาเป็น หัวตัว Pulp Fiction ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนตัวดูแล้วนี่ น่าจะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบหัน หันข้างอย่างนี้นะครับ คอเขาจะเป็นสี สีเนื้อนะครับ แต่ว่าเหมือนเขาเขาบังคออยู่ ก็เลยจะแบบว่าไม่เห็น สีข้างใน นี่นะครับ อ่า ต่อไปลองมาใส่มือดูนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ นี่ เดี๋ยวให้ดูทีละตัวใกล้ๆนะครับ งานดีนะฮะ ตัวอย่างใหญ่เลย นี่นะครับ สวยงามนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรา ลองมาเปลี่ยนหัวดาวพังดูบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเปลี่ยนมือดูด้วยนะครับ เอามือเป็นกล้วย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูอันนี้คือเป็นตัววินเซนต์ที่เป็นมาริโอนะครับ หัวเขาจะเป็นสีทองอย่างนี้ เป็นสีทอง นี่มือเป็นกล้วยนะครับ อย่างเท่ นี่ตัวนี้เป็นมาริโอ ส่วนตัวนี้จูนะครับที่เป็นตัวสเมิร์ฟนะครับ นี่หัวสีเงิน มีจะงอยตรงหัวด้วยนะ เป็นหมวกสเมิร์ฟใช่ไหม อ่า โอเค อ่า วันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Fool's Paradise Vinyl Collection Super Fiction ทู นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นจากหนังเรื่อง Pulp Fiction นะครับผม แล้วก็มีหัวเป็น Daft Punk อย่างนี้ แล้วก็มี Smurf Mario ด้วยนะครับผม คือกล่องเดียวก็สามารถมีได้หลายแบบมากๆนะครับ คือชอบมากๆก็มันเป็นสิ่งที่ผมชอบหมดเลยนะครับ มันมีทั้งดนตรีวง Daft Punk ที่ผมชอบ มีหนัง Pulp Fiction ที่ชอบนะครับผม แล้วก็เป็นอ่าชอบเกม Mario อะไรอย่างนี้ Smurf ก็ชอบนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มันมันจะเป็นงานของ Banksy ด้วยนะครับ Banksy คือเป็นศิลปินกราฟฟิตี้นะครับ ที่เขาเขาจะไปพ่นเรื่อง Pulp Fiction นะครับผมไว้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู แล้วก็เปลี่ยนจากปืนเป็นกล้วยเจ๋งดีนะครับเป็นอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผม ก็เป็น อี พี แรกถ้าติดขัดหรือว่าไม่ดีหรือว่ายังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม อี พี ต่อไปนะครับ จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ